สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ
ค่ะแล้วหัวได้ค่ะ
วันนี้พาน้องถูกใจมาเล่นน้ำแต่เช้าเลย พร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ ของ Hi-Q นะคะ เป็นอันนี้รู้สึกว่าเขาจะติ๊กไว้เป็นจรวดสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ค่ะ เดี๋ยวแกะออกมา ก็จะมีที่แบบ สำหรับถ้ามันรั่วเขาก็จะมีที่ปะให้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะ พือก่อนพือก่อนกระพือเลย นี่ นี่จรวดเลยถูกใจเล่นน้ำได้ นี่
เป็นตำรวจ
ไม่ใช่เป็นตำรวจเป็นจรวด เดี๋ยวมาเอาสูบมาสูบก่อนนะคะ เอาก้าวขาไป กอดไว้กอดมันไว้
แล้ว
นะ เอานั่งตรงตรง
หนู จะไปเอาจาก
มันอาจจะเล่นในน้ำไม่ work อะไรว่าไป
ไม่ควร ควรเล่นสินค้าบนพื้นผิวเรียบเพื่อลด การเสี่ยงของการรั่วและแตก
ได้เดี๋ยวนี้
แล้วก็ เล่นภายใต้ความดูแลของผู้ใหญ่นะคะห้ามเล่นใกล้เปลวไฟด้วย ค่ะ อย่าเล่นใกล้สิ่งมีคมเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้บอกห้ามว่าห้ามเอามาเล่นในน้ำมันก็ สามารถเอามาเล่นในน้ำได้แหละเพราะมันเป็นห่วงยางมันก็ มันเป็นแบบเป่าลมสามารถพยุง อาจจะแบบเกาะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้องนั่งขี่อะไรเงี้ยก็ต้องมีผู้ใหญ่จับอ่ะไม่งั้นมันก็จะพลิก คว่ำได้เหมือนเมื่อกี้ที่ถูกใจเขานั่งอ่ะมันก็จะแบบโคลงเคงโคลงเคงต้องคอยจับ ได้ แม่จับ
มาเขตน้ำเข็มมาหาพ่อ
เนี่ยค่ะต้องคอยมีผู้ใหญ่คอยจับ ให้นะคะอย่าให้เขานั่งเองนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลิกคว่ำได้ นี่แม่จับอยู่แม่จับอยู่ เอาละเอาขาตีไป ขาตีไป พึ่งน้อยขี่ อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ขี่จรวดจักรวาล ผึ้งน้อยขี่จรวดจักรวาล เป็นตำรวจที่ไหนหรอ เป็นจรวด เออนะเออ ตรงไหนล่ะ โอ้โหนี่พลิกได้เลยแป๊บเดียวเอง
ไม่ให้
พลิกคว่ำเลย
ขี่หรอกไม่ขี่ให้เกาะอย่างเดียว
นะ น่าจะไม่เหมาะกับการขี่นะคะน่าจะเอาไว้เกาะ เนี่ย เกาะ ลอยได้ เกาะดีกว่าเอาไว้เกาะดีกว่า อะไรล่ะนี่ อ่ะ มันเหมือนจะคว่ำอ่ะ จริง คว่ำมากเลยอ่ะ ต้องนั่งทรงตัว ไม่งั้นเดี๋ยวมันคว่ำ พี่โอเอานกไปหน่อย มาช่วยแม่ก่อนเนี่ย โอ้มาเอานกลงก่อน